ใช่จ้ะฉันมาคนเดียว
ไม่มีใครมาด้วยแก
ไม่มีหรอกจ้ะ เออเป็นอะไรมากหรือเปล่าจ๊ะ
สวยจังเลยสวยถูกใจถูกใจมากเลยอะ เออมีแฟนยัง
อ่ะก็จะพี่ในรังสรรค์ไง
รังสรรค์เหรอ นี่บอกตรงๆนะ มีผัวแล้วก็เอา หมายจ๋ามิวสิกจ้า
พูดจาน่าเกลียดอย่ามาทำทุเรศอย่าเข้ามา น่ารักตายแล้ว
องงงอาชาองเอ้ยน้องได้กับพี่ถือว่าดีเสด็จแล้วพี่จะซื้อแหวนเพชรแหวนเพชรให้ใส่เวลากลางวันพี่จะให้ใส่แหวนเพชร
หลีกทางฉันไป ไอ้บ้า กลับมาจากเมือง
ตกกลางคืนแล้วพี่จะเช็ดแหวนเพชรให้แหวนเพชรให้จะซื้อเปยวนแล้วที่สายย้อนย้อนน้องเป็นคนนอนแล้วพี่จะเป็นคนไกวแม่จะนอนแหกหูหรือก็ตามพี่หรือแม่จะนอนแหกตาเอาตายกว่า
ทุเรศ
ตามใจโอ๊ย
เอกา
จริงจังเลยเหรอ
กา ชาชาหน่อยแม่
ชอบคนอารมณ์
จะคิดดูโฉมหรือประโลมหน้ามองมองตรงไหนก็น่ารัก ว่าหน้าใครสะโพกของน้องข้างก็ละวาละวานทัววานงาข้างก็ละไล สะโพกข้างซ้ายพี่จะหวานแตงกวาส่วนสะโพกข้างขวาพี่จะหวานแตงไทยไอ้ที่ตรงกลางน้องมันว่างหรือเตียนพี่จะทำสังเวียน ชนไก่
เอกา
ไอ้น่าเกลียด
เอกา
หลีกทางไป
กาชาชา
ยอมไหม
ไม่ยอม
หน่อยแม่
ไม่ยอมบ้างเลย
ช่วยด้วย อย่าเข้ามานะ
ตกลงเรื่องคำพูดคำร้องไม่รู้เรื่อง ก็ต้องใช้กำลังครับท่านผู้ชมที่รัก เอา เอ๊
เฮ้ย จริงจังเลยเหรอ
ตัวทางด้านราชบุตร